สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องส่วนผสมในเครื่องสำอางตัวหนึ่งที่แบบน่าสนใจมากเลยนะคะ ชื่อว่า OxynexST Liquid ค่ะ เรามีข้อมูลมาจากหลายแหล่งเลย ทั้งเอกสารเทคนิค เอกสารการตลาด แล้วก็มีเรื่องเกี่ยวกับวีแกนด้วย เราจะมาเจาะลึกกันค่ะว่าจริง ๆ แล้วเนี่ย มันคืออะไรทำหน้าที่อะไร แล้วมันมีอะไรเด็ด ๆ บ้าง
ครับผม ถ้าให้สรุปภาพรวมๆก่อนนะครับ สารตัวนี้เนี่ยหลักๆเลยก็คือเป็นตัวช่วยเพิ่มความคงตัวหรือ stabilizer นะครับ แล้วก็เป็นสารต้านอนุมูลอิสระหรือ antioxidant ในพวกเครื่องสำอาง แต่ที่พิเศษมากๆเลยเนี่ยคือข้อมูลที่บอกว่ามันช่วยปกป้องผิวจากพวกมลภาวะได้ด้วยครับ อันนี้น่าสนใจ
น่าสนใจจริง ๆ ค่ะ งั้นเรามาแกะดูรายละเอียดกันเลยดีกว่า เริ่มจากชื่อทางเทคนิคกันก่อนนะคะ ชื่อ INCI เขาคือ Diethylhexylsyringylidene Malonates
ครับผม ชื่อยาวนิดนึงนะฮะ
ใช่ค่ะ แล้วก็มี Caprylic Capric Triglyceride ด้วย แต่ตัวที่ทำงานหลักๆ จริง ๆ คือตัวแรกที่เราเรียกย่อๆ กันว่า DESM เนาะ
DESM ใช่ครับ
ซึ่งเข้มข้นตั้ง 90%น่ะ ส่วน Caprylic Capric Triglyceride ก็เหมือนเป็นตัวพามันไป
เป็นตัวทำละลาย เป็นเบสให้มันใช้งานง่ายขึ้นครับ ให้มันเป็นของเหลวหนืดๆ สีเหลืองๆ หรือบางทีก็เป็นของแข็งที่ละลายง่ายหน่อย
แล้วอะไรที่ทำให้มันพิเศษคะไอ้เจ้า DSMAN เนี่ย
จุดเด่นจริง ๆ มันอยู่ที่โครงสร้างโมเลกุลของมันเลยครับ คือในโมเลกุลเดียวเนี่ยมันมี 2 ส่วนที่ทำงานเก่งๆ อยู่ด้วยกัน ส่วนแรกคือส่วนที่เป็นฟีโนลิก อันนี้จะเก่งเรื่องต้านอนุมูลอิสระ
อ๋อค่ะ
ส่วนที่ 2 คือส่วน benzylidene malonate ตัวนี้จะช่วยเพิ่มความคงตัวเวลาเจอแสง หรือเป็น photostabilizer นั่นเอง การที่มันมี 2 อย่างในตัวเดียวเนี่ยแหละครับทำให้มันทำงานได้ 2 หน้าที่พร้อมกันเลย ถือว่าไม่ธรรมดาครับ
ว้าว เข้าใจแล้วค่ะ ทีนี้คุณสมบัติแรกที่เอกสารเขาเน้นมาก ๆ เลย คือเรื่องการเพิ่มความคงตัว อันนี้น่าทึ่งมาก มันช่วยปกป้องอะไรได้บ้างคะ
โอ้โห เยอะเลยครับ ที่เด่นๆ นะครับก็คือพวกสี ในเครื่องสำอางเนี่ยเขาเคลมว่าช่วยให้สีมันทนขึ้นได้ถึง 10 เท่าเลยนะ
10 เท่า เยอะมาก
ครับ แล้วก็พวกน้ำหอมบางชนิด อย่างวานิลิน กลิ่นวานิลาที่เราคุ้นเคยกัน
ค่ะ ค่ะ
พวกวิตามิน อย่างวิตามิน E หรือโทโคฟีรอล และที่สำคัญมาก ๆ เลยคือ สารกันแดดตัวดังที่ขึ้นชื่อว่าไม่ค่อยทนแสงเท่าไหร่ อย่าง Avobenzone หรือ BMDBM ตัวเนี้ยช่วยเพิ่มความคงตัวได้ถึง 84%เลยครับ
84%นี่เยอะมากเลยนะคะสำหรับ Avobenzone ที่ใครๆก็รู้ว่ามันสลายง่ายเวลาเจอแดด
ใช่ครับ เยอะมาก ๆ อันนี้ถือเป็นเรื่องใหญ่ในการพัฒนาครีมกันแดดเลยครับ เพราะ Avobenzone เนี่ยมันสำคัญมากในการกันรังสี UVA เนาะ พอมี OxynexST Liquid มาช่วยให้มันเสถียรขึ้นถึง 84%เนี่ย มันทำให้นักวิจัยสร้างสูตรกันแดดที่กันได้ทั้ง UVA UVB หรือ broad spectrum ที่มีประสิทธิภาพสูง และที่สำคัญคือกันแดดได้นานขึ้น ไม่ใช่ทาไปแป๊บเดียวเจอแดดแล้วเสื่อมเร็ว อันนี้เป็นโจทย์ใหญ่ของคนทำกันแดดเลย
เข้าใจเลยค่ะ
ส่วนเรื่องการปกป้องสีกับน้ำหอมก็ตรงไปตรงมาครับ ช่วยให้ผลิตภัณฑ์มันดูดี สีไม่เพี้ยน กลิ่นไม่จางเร็ว รักษาคุณภาพให้น่าใช้ได้นานๆ ก็สมกับสโลแกนเขาแหละครับ Made to Maintain
ค่ะ ชัดเจนเลย ทีนี้มาถึงอีกบทบาทหนึ่งที่แบบโหฟังดูว้าวมาก ที่เขาเรียกว่า The Anti-Pollution Wonder ตัวช่วยปกป้องผิวจากมลภาวะเนี่ย อันนี้มีหลักฐานทางวิทยาศาสตร์มารองรับยังไงบ้างคะ เห็นมีผล test เรื่องต้านอนุมูลอิสระหลายอันเลยอย่าง RNOST ที่บอกว่าดีกว่าวิตามิน E 2 เท่าในการจัดการกับ Singlet Oxygen ด้วย
ใช่ครับ หลักการคือแบบนี้ครับ มลภาวะที่เราเจอทุกวันเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นฝุ่น PM เล็กๆ พวกโลหะหนัก หรือแม้แต่รังสี UVA จากแดดเนี่ย มันไปกระตุ้นผิวเราให้สร้างสารอนุมูลอิสระ หรือ ROS Reactive Oxygen Species เยอะเกินไป
อ๋อ ตัวร้ายเลยนะคะ ROS เนี่ย
ตัวร้ายเลยครับ เป็นต้นเหตุสารพัดปัญหาผิวเลย ทั้งการอักเสบ การที่ไขมันดีๆ ในผิวเราโดนทำลายหรือ lipid peroxidation แล้วก็พวกจุดด่างดำ ผิวหมองคล้ำ ทีนี้จากการทดลองในหลอดทดลองหรือ in vitro นะครับ เขาพบว่า OxynexST Liquid เนี่ยลดการสร้าง ROS ที่เกิดจากฝุ่นเมือง Urban Dust ร่วมกับ UVA ได้ถึง 73%
73%เลยเหรอคะ เยอะมาก
ครับผม และยังไม่พอ มันยังช่วยลดสารที่บ่งบอกถึงการอักเสบในเซลล์ผิว อย่างพวก TNF alpha IL-6 IL-8 ที่ถูกกระตุ้นด้วยฝุ่นเมืองได้อีกด้วย พูดง่ายๆคือในแลบเนี่ย มันช่วยลดอาการเครียด อาการอักเสบของเซลล์ผิวที่โดนมลภาวะได้ดีทีเดียวครับ
แล้วมีการทดสอบที่มันใกล้เคียงกับผิวเราจริง ๆ มากกว่าในหลอดทดลองไหมคะ
มีครับ เขาทำการทดสอบกับชิ้นเนื้อเยื่อผิวหนังของมนุษย์เลย แต่ว่าเพาะเลี้ยงในห้องแลบนะครับ เรียกว่าการทดสอบแบบ ex vivo
ค่ะ ค่ะ
ผลที่ได้ก็น่าสนใจมากครับ คือมันช่วยลดการเกิด lipid peroxidation หรือการที่ไขมันในผิวโดนทำลายได้อย่างชัดเจนเลย เขาวัดจากสารตัวหนึ่งชื่อ MDA และที่พีคกว่านั้นคือ ผลมันแสดงให้เห็นสิ่งที่เขาเรียกว่าการปกป้องโดยสมบูรณ์เลยนะครับ ต่อการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างของผิวหนังชั้นนอกหรือหนังกำพร้า ที่เกิดจากการไปเจอกับพวกโลหะหนัก แล้วก็ฝุ่นควันจากเครื่องยนต์ดีเซล
โห ปกป้องโดยสมบูรณ์เลยเหรอคะ
ในเงื่อนไขการทดลองนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นหลักฐานที่ชี้ให้เห็นประสิทธิภาพการปกป้องในระดับเนื้อเยื่อได้ค่อนข้างดีเลยครับ
ฟังดูมีหลักฐานแน่นหนาดีจังค่ะ อีกประเด็นหนึ่งที่อยากรู้เหมือนกันค่ะ คือเรื่องสถานะวีแกนที่มีเอกสารแยกมาเลย อันนี้เขาว่ายังไงบ้างคะสรุปได้ไหม
เอกสารฉบับนั้นจริง ๆ แล้วเป็นการประเมินแล้วก็ยืนยันโดยผู้ผลิตเองก็คือ Merck นะครับ เขาบอกว่าตลอดกระบวนการผลิต OxynexST Liquid เนี่ยไม่มีการใช้ส่วนผสมหรือสารช่วยในกระบวนการผลิตใด ๆ ที่มาจากสัตว์เลย มี list ให้ดูด้วยนะครับว่าไม่ได้ใช้อะไรบ้าง เช่น ขี้ผึ้ง คอลลาเจน ลาโนลิน อะไรพวกเนี้ย
อ๋อค่ะ ชัดเจนดี
แต่ว่ามีจุดที่ต้องโน้ตไว้นิดหนึ่งครับ คือณวันที่ในเอกสาร ซึ่งก็คือประมาณปลายปี 2024 เนี่ย ทางสหภาพยุโรปหรือ EU เขายังไม่มีคำจำกัดความทางกฎหมายที่ชัดเจนเป๊ะๆสำหรับคำว่าวีแกนในกฎระเบียบเครื่องสำอางนะครับ
อ้าวเหรอคะ
ครับ ดังนั้นข้อมูลนี้จาก Merck ก็ถือว่าเป็นการสนับสนุนคำเคลมเรื่องวีแกนได้ดีมากๆแหละครับ แต่ถ้าจะเอาแบบเป็นทางการจริง ๆ อาจจะยังบอกไม่ได้ว่าเป็นการรับรองตามกฎหมายเป๊ะๆ โดยอิงจากแค่เอกสารนี้ฉบับเดียว
เข้าใจแล้วค่ะ ชัดเจนมาก ๆ สรุปแล้วเจ้า OxynexST Liquid นี่คือแบบ เป็นส่วนผสมที่ทำงานได้หลายอย่างมากจริง ๆ นะคะ ทั้งช่วยให้ส่วนผสมอื่นในเครื่องสำอางมันคงตัวดีขึ้น โดยเฉพาะพวกที่แพ้แสง แพ้อากาศง่าย ๆ อย่างสี อย่างสารกันแดด แล้วก็ยังเป็น antioxidant ที่มีผลพิสูจน์เรื่องปกป้องผิวจากมลภาวะได้ดีด้วย แถมยังตอบโจทย์คนที่มองหาสูตรวีแกนอีกต่างหาก ตามที่ผู้ผลิตเขายืนยันมา
ถูกต้องเลยครับ ข้อมูลทั้งหมดที่เราคุยกันวันนี้ก็น่าจะช่วยให้หลาย ๆ คนที่ฟังอยู่เข้าใจส่วนผสมบนฉลากเครื่องสำอางได้ดีขึ้นนะครับ โดยเฉพาะเวลาไปเจอในพวกสกินแคร์ครีมกันแดดหรือเมคอัพที่เขาอาจจะเน้นจุดขายเรื่องความคงทนของสีของกลิ่น หรือการปกป้องผิวจากมลภาวะ ก็อาจจะมีตัวนี้อยู่เบื้องหลัง
ค่ะ
ทีนี้ก่อนจะจบผมมีคำถามทิ้งท้ายให้ลองคิดกันเล่นๆนิดหนึ่งนะครับ คือเอกสารที่เราดูกันเนี่ยมันเน้นการป้องกันมลภาวะแบบที่เราเจอเจอกันอยู่ทุกวันนี้ใช่ไหมครับ พวกฝุ่น PM โลหะหนัก แต่ถ้าในอนาคตข้างหน้าเนี่ยรูปแบบหรือการผสมผสานของภัยร้ายจากสิ่งแวดล้อมมันเกิดเปลี่ยนไปเยอะๆแล้วครับ การพัฒนาส่วนผสมในอนาคตเนี่ยมันจะต้องปรับตัวตามเรื่องนี้ยังไงบ้าง อันนี้น่าคิดต่อเหมือนกันนะครับ